ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีก หนึ่งคลิปครับ กับช่อง ทำง่ายให้ยากครับ อยู่ที่เดิมครับ วันนี้ลงช็อป มีบางอย่างที่ไม่ได้ทำนานๆครับ มันก็อาจจะลืมไปได้ครับ วันนี้ก็ขอรำลึกหน่อยครับ เพราะว่าเรา อยู่ในสวนที่ ไม่ได้ลงมาทำแบบนี้บ่อยครับ ตู้เชื่อม ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตู้เชื่อม มีหน้าที่เชื่อมเนาะ เชื่อมหมายความว่าเออเอามาติดกันต่อกันด้วยวิธีการเชื่อมทางไฟฟ้า แต่ว่า ตู้เชื่อม ก็สามารถเอา มาตัดชิ้นงานได้ครับ นอกจากว่าเราจะทำการเชื่อมได้แล้ว วันนี้ผมมีเงื่อนไขว่าผม จะเอาเหล็กฉากตัวนี้เนาะ ไม่ใช่เป็น เหล็กฉากสเตนเลสเนาะ แต่ว่ามันคาโค้งอยู่ครับ ผมจะ เลาะด้วยหินเจียมันก็เข้าลำบาก เนาะเข้ายากอะ่ะ นี่เป็นสแตนเลสทั้งหมดเนาะ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนเหล็กกล่องครับ น่าจะเหล็กบางครับ น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้ครับ ไม่น่าเกินสองมิล เพราะว่าผมดูรอยเดิมแล้วเขา เชื่อมทะลุครับ เพราะว่าใช้ไฟแรง เงื่อนไขผมคือจะเอานี้ไปใช้ เอานี้ใช้เนาะ เหล็กฉากสแตนเลสเนาะ เดี๋ยวผมจะ ตัด ด้วยตู้เชื่อมเนาะ ด้วยรถเชื่อมเลยแหละ ตอนนี้มีรถเชื่อม สองจุดศูนย์ เนาะ เอ้ยไม่ใช่ครับ ขอโทษทีครับ เป็น สองจุดหก สองจุดศูนย์ ไม่มีใช้ครับ แต่ว่าก็ตัดได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดมันออก แล้วก็เดี๋ยวมาเจียเก็บทีหลัง โครงชิ้นนี้ก็เดี๋ยวโครงไว้ครับ ก็ หลักการนี้ก็ใช้งานได้ทุกที่ครับ ไม่เว้นว่าจะอยู่สถานที่ไหนครับ ที่บ้านก็ทำได้ ถ้าเรามีตู้เชื่อมเนาะ จะให้ดี ผมไม่มั่นใจว่ามันมันเคยเคยอ่านอยู่ว่าเคยเจออยู่ว่ามันจะมีลวดตัดเนาะ ลวดตัดเฉพาะของมันเลยนั่นเรียกว่าลวดเซาะร่องหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่มั่นใจ ใช้สำหรับตัดโดยเฉพาะ แต่ว่าอันนี้เราไม่มีเราก็ใช้อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตพอสไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่มีขาตั้งกล้องมาซะด้วย เดี๋ยวผมขอใส่อุปกรณ์ พี พี ก่อนแล้วกันนะครับ ผมพอพอสไปสักแป๊บนึงครับ โอเคครับ ก็พร้อมแล้วครับ สายกาวที่พร้อมแล้ว ลวดเชื่อมพร้อมตัดแล้ว ก็กระแสขอสัก ร้อยสามสิบ เพราะว่าผมมองดูแล้วเหล็กกล่อง เหล็ก แต่เลนเหล็กกล่องตัวนี้น่าจะบาง ร้อยสามสิบก็น่าจะเอาอยู่ ผมขออนุญาตพอดไว้อีกแป๊บ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมา เจีย เก็บแต่งเอาทีหลังครับ งานบางอย่างก็ เงื่อนไขเป็นแบบนี้ครับ ผมต้องการแบบนี้ก็ จะทำแบบนี้ครับ แล้วก็ กลัวจะลืมครับ ว่าไม่ได้ลงไคเซ็นนาน ไม่ลงช็อปนานครับ เรามีความชอบอีกอย่างครับ แต่ว่า ภาระหน้าที่ของเราต้องไปทำอีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยแบบ คิดถึง อะไรเก่าๆที่เคยทำมาครับ แล้วก็บางอย่างมันก็จะแบบ มันจะลืมไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ขอเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้เป็น record หน่อยครับ อ่า คือทำไว้แล้วก็จะได้ไม่ลืมครับ ครับก็ตู้เชื่อมก็ เชื่อมได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ตัดได้เหมือนกัน โอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ มา แบ่งปันหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ น้อมรับทุกคำติชมครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ